โอเค เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะครับ วันนี้ก็มีไบกี้หน้าใหม่มาด้วยนะครับ คือ น้องแน่หน้าแก่ตุดใหญ่ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง ถอดหมวกมาอย่างสวยอะครับ อ่า ตอนนี้เรามาพักกินอาหารเช้าก่อนนะครับ นี่ไบกี้ number one ของเรา คนสวยกินเลยจ้าคนสวย
อันนี้ไก่กรอบปะ
เดี๋ยวตอนนี้กินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปกินกาแฟกันต่อ ทริปนี้เมียมาด้วยสบายใจ
สบายใจดิมึงแวะรับคนซ้อนก็ได้ไง
ไม่ ไม่ต้องฟักไอสัตว์
ปกปกติมึงแวะตรงมหาชัยไงไอ้สัส
<laughs>
โอ้วันวันที่เราไปนั่นกันนะพี่โต๊ดรอบที่แล้วชะอำอ่ะยี่สิบสี่ห้า
โอ้ย อากาศดี อากาศโคตรดี
หน้าร้อนนี่แหละที่
โอเค ตอนนี้เรามาซื้อกาแฟกินกันนะครับ เหมือนเขาจะไม่ให้นั่งนะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ชะอำนะครับ เราออกจากปั๊มน้ำมันปตทคลองโคนแล้วนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกมาทั้งหมด สี่ คนนะครับ มีเบน ตั้ม เก่ง แล้วก็วันนี้มีแฟนผมมาด้วยนะครับ น้องแน่ขาใหญ่ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะขี่กันไปแบบยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขี่รถกันมาถึงที่หาดชะอำแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาหาอาหารทะเลกินนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณริมชายหาดชะอำแล้วนะครับ มีรุ่นพี่นะครับ บอกว่าช่วงนี้อาหารทะเลถูกมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับ อืม เราก็จะมาซ้ำที่ร้านเดิมนะครับ นี่ถ้าสังเกตบริเวณข้างทางก็คนบางตามากนะครับ นี่ขนาดวันอาทิตย์นะฮะ ก็คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยกล้ามากัน เฮ้ยอ้วนตรงนี้หาดสวยว่ะ นะ เฮ้ยน้ำมันลงเหรอ ปกติเรามามันจะขึ้นเต็มนะ ก็ไม่เช้านะ เก้าโมงสี่สิบห้าแล้ว คนน้อยนะ ตอนนี้ก็ เก้าโมงสี่สิบห้า ถือว่ามาเร็วพอสมควรนะ เพราะว่าวันนี้เราออกกันเช้าด้วยนะครับ จะได้มีเวลาทิ้งตัวกันเยอะๆนะ เฮ้ยพี่คนเมื่อกี้ นี่หว่า เจ้าของร้านนี่อ้วน ที่เขาขี่สวนไปเมื่อกี้ พี่คนที่อยู่ร้านสิบเก้าไง เมื่อกี้เขาหันมามองแล้วไอ้เบน แสดงว่าจำได้ แม่ ปูม้าสามร้อยห้าสิบ <laughs> เสร็จโจรเมื่อยปะผมว่าแล้วพี่ต้องจำได้เมื่อกี้พี่นะ
ผมวิ่งส่วนพี่ไปผมคุ้นๆอยู่คันบิ๊กไอบีเอ็มอะพี่
ไอคนขับโลโลนะ
แต่คราวที่แล้วพี่ไม่ได้เอาคันนี้มาเลย
ใช่
เอาดูคติมาใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่าเก่งจัง
น่าจะไม่ใช่มั้งพี่
นั่นไง หางานให้กูอีกแล้ว จำรถไม่ได้แต่ต้องจำแฟนผมให้ได้นะ
ช้าเต็มที่พี่
ฮะ หาเต็มที่อะ
เฮ้ยร้านยี่สิบเปิดดีกว่าไปร้านสิบแปด
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หาดชะอำแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังนั่งพักกันอยู่นะครับ
บ่นอะไรวะ
วันนี้ก็มีสมาชิก สมาชิกเหมือนเดิมครับ นี่เบน ตั้ม แล้วก็เก่ง แล้วก็วันนี้มีเกสพิเศษนะครับ เป็นภรรยาคนสวยของผมนะครับ ชื่อว่าน้องแน่นะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ครับ ปกติจะเรียกว่าอีแก่ตูดใหญ่ ไม่แน่หน้าแก่ตูดใหญ่ ตอนนี้ต้องบอกว่าหาดชะอำโคตรเงียบไม่มีใครมาเลยนะครับ แฮ่ๆตอนนี้เดี๋ยวกำลังไปซื้อน้ำมากินกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเมียหน้าแก่
หา อุ๊ยร้านปิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ปิดหรอก
มันแบบเพราะมัน
นี่ครับ บรรยากาศชายทะเล
พอมันเป็น
ตอนนี้เหมือนเราเหมาหาดส่วนตัวนะครับ เพราะว่าคนน้อยมากนะครับ นี่เดี๋ยวไปซื้อน้ำกินกันก่อนดีกว่า
เตียงหออะไรเอ้ย มีธนูไหม
อะไร
มังกร มี
นี่ครับตอนนี้เราก็มาซื้อน้ำไปนั่งกินกับเพื่อนๆนะครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
โอเค ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปสั่งอาหารมากินกันแล้วนะครับ
Go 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 go
ได้ สั่งแล้ว เนี่ยเพราะว่าเรารอนางฟ้ามาอยู่นะครับ นางฟ้า
ปลอมปลอม
ไอ้ลำไย
ปลอมมาก
อ่ะ
ไอเด็กเฮียลุกมาดิ เล่นแต่เกม
ลำไยมากเลยเดี๋ยวก็รักกัน
เก่งปะไปดูไปดูกันปะ
เดี๋ยวก็เมียเดี๋ยวก็นางฟ้า
อยู่บ้านก็อีแก่อีแก่นั่นน่ะ
แต่ไม่เหรอทุกทีที่พี่มาพี่ก็อดควรหาแต่เมียพี่อยากให้เมียมาด้วย เดี๋ยวตามไปนะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเลือกอาหารกินกันดีกว่า ได้เวลาครับ ได้เวลา เอาโลนึงก่อนใช่ไหมตั้มกุ้งอ่ะ พี่กุ้งโลนึงครับ ตอนนี้กุ้งโลละสามร้อยแปดสิบบาทครับโคตรถูก อืม จับสดๆ
ว่า
โหสด
รับอะไรดีครับ
หอยหอยหอยนี่เอาอย่างละครึ่งโลก่อนไหมหรืออย่างละโลไปเลย
โลเลย
โลไปเลย เอาหอยหวานโลนึง
ปลาหวานหนึ่งโลนะครับ
เอาแต่เนื้อนะ เอาแต่เนื้อ
อ๋อให้ให้ พี่เอาถาด พี่ให้ดูตลกคาเฟ่เอาถาดตีกระบาลเป็นทีนึง
แห้งเอาไปเผา
เก่งกินอะไรเก่งอยากกินอะไรดูดิ
พี่เกียวหอยแครงเอาโลนึงไหม
อ้วนอยากกินอะไรมาดูดิ
หอยแครงเหมือนเดิม
หอยแครงค่ะ
เผาเผาเผาว่าเพน เผาได้วันนี้ตามใจมึง
ไม่ใช่ลองดูบ้าง
เออได้ได้ครับได้ครับ โอ้ตัวใหญ่
นี่
แมงดาไหมลูกพี่
อยากกินไหมอยากกินสั่งนานๆมาที
จะกินแล้วนะ
แมงดาแมงดา
จัดมา เอาตัวนี้เปล่าแมงดาตัวนี้เปล่า
ดูนี่
มึงอะไร
โอ้พี่ก็แถมให้เยอะมากครับ
Very good
แถมให้แล้วก็เพิ่มตังค์ด้วย
ค่ะ
เอาแมงดา
พี่แมงดาตัวหนึ่งครับ
อุ้ยตั้มกินด้วยเหรอ
ยำ
กินค่ะ
ยำหรือว่ายำเส้น
ยำเลยค่ะ
ยำเลยครับพี่ แมงดาทะเล ตัวใหญ่ๆ
เอาจี๊ดๆเลย เอาย่างสักสองตัวก็พอ
เอาสักสองตัวกันพี่
เพราะรอบที่แล้วเราไม่เรากินไม่หมดปลาหมึกอ่ะ
ใช่
ข้าวผัดอะไรทะเลไหม
แต่ว่าเมื่อเช้าเราบอกอยู่ว่าจะไปร้านสิบห้าไม่ใช่
อยากกินข้าวต้มอ่ะมีข้าวต้มไหม
จะไปร้านสิบห้าจะไปร้านสิบห้าจะไปร้านสิบห้าไปร้านไปร้านไปร้าน
อยากกินข้าวต้มอ่ะอยากกินข้าวต้มอ่ะอยากกินข้าวต้มอ่ะอยากกินข้าวต้มต้มไหม
แม่งจะกินหมดตัววะโคตรเยอะเลยรอบนี้ โอเคครับ ครึ่งโล
สามตัวอ๋อตัว อ๋อตัวมันใหญ่
โอเคอยากกินอะไรเปล่า
โอ้ <laughs> มาทุกอย่าง
แดกกันไม่หมดแน่วันนี้
ไม่รู้อดอยากกันมาจากไหน
พอครับพี่โอ้พี่ให้ประชดปะเนี่ย
เฮ้ยลืมจะบอกอยู่
เบนดูพี่เขาให้มึงดีโคตรเยอะ
เฮ้ยดีดีเพราะเรากินกับหลายอย่างขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กินให้หมดพี่เขาลากไปตบหลังร้านนะขอบคุณครับพี่
ป๊าป๊า ลูกสาวเรียก
ครับผม
ฮะ
ตอนนี้เมนูแรกมาแล้วนะครับหอยนางรม
เปล่า
ให้เครื่องมาโคตรเยอะเลยนะครับ ตำสั่งเหรอ
ค่ะหนูสั่งเอง
ตำปูมาโอ้ยน่ากินว่ะ
อ๋อเราสั่งเหรอ
เป็นตำทะเลพี่
นี่ครับอย่างที่สองส้มตำทะเล
บ้านแฟนเปล่านะ
พี่ป๊อกเหรอ
เอาทุกทุกคำ แบบนิ่งๆ
แล้วหน้าแกกวน
อร่อย
หน้าแกไม่หา ตอนนี้พาเลทอาหารทะเลกำลังมาแล้วนะครับนี่อ้วนรับหน่อยอ้วน โอ้ยมีกี่อย่าง
อันนี้
หอยแครงเอ้ย
อ๋อ
หอยแครง
ขอ
ไม่ใช่หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลอง
นี่ครับหอยแครงเผาจานใหญ่ๆแล้วก็อันนี้กั้งกระดาน
ในแมงผู้ไปทางพี่เก่งเลยชอบพี่เก่งเขา
ก้างกระดาน
ผัดกระเทียมพริกไทย
ว้ายอันนี้ดูดีมาก
อุ้ยนี่ตัวตัวท็อปเลยอันเนี้ย
กั้งไม่เคยกินมาก่อน
นี่แล้วก็หอยหวานเผานะครับตอนนี้ก็มาสี่อย่างก่อนเรามา โซโล่กันเลยครับผมได้ครับ ครับ ตอนนี้เราก็กินอาหารทะเลกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปเดินย่อยอาหารกันหน่อยดีกว่า แต่ผมว่ามาเที่ยวช่วงนี้มันดีคือ เรา เราได้กินอาหารทะเลที่แบบว่า มันสดนะครับ แล้วก็ราคามันถูก อย่างปูม้ารอบนี้ผมมาปูม้าเป็นนะครับ โลละสี่ร้อยห้าสิบบาท เนี่ยก็เดี๋ยวผมซื้อกลับบ้านไปสองโล เอาไปฝากเด็กๆที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศริมริมชายหาดนะครับ ไม่มีคนเลย คนน้อยมากเลยนะครับ ทางชายหาดมีแค่ผมแล้วก็น้องคนนู้นที่เล่นทรายอยู่นะครับ สด ขิง
เอาไปเบียร์
คือถ้ามันตายแล้วหยุดได้ชั่วโมงนึงนี่แล้วเนื้อมันจะเสียพี่
ถ้ามันร้อนก็อาจจะเสียพี่
โอเค ก่อนจะถึงบ้านเดี๋ยวเราแวะพักรถสักแป๊บหนึ่งนะครับ แวะปั๊มนี้เป็นปั๊มสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ยิงยาวกลับบ้านเลยนะครับ ขับกันไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พักเราจะไม่ฝืนนะครับ เดี๋ยวพักกินน้ำหาอะไรดื่มให้ชื่นใจสักหน่อย ค่อยเดินทางต่อ เนี่ยดูดิ รถคันเป็นล้านมันโคตรโง่เลยซื้อได้ไงนะ
ซื้อได้เลย
หน้าตามันไม่น่าแบบคิดไม่ได้นะดูดิ พ่อแม่รู้จะเป็นยังไงวะ ลูกซื้อรถคันเป็นล้าน เอาอะไรคิดวะ เนี่ยพูดแม่งยัง
อะไร พูดอะไรเนี่ย
เนี่ยพูดยังแบบไม่รู้เรื่องอะนะ
ไม่ได้ยิน
ไม่มีที่จอดร่มๆเลย สงสารรถจัง สวก อ่ะ เมียเข้าไปหลบร่มก่อน
เจ็ดสิบโลอย่างไวอ่ะ
ฮะ
เจ็ดสิบโลอย่างไวอ่ะ
เหมือนเราขี่กันเร็วขึ้น สนุกดีนะ
เอาไปด้วยก็ได้เดี๋ยว
เดินไปเลย
เดี๋ยวมันร้อน
สภาพเมียกู เฮ้ยเจอคนสวยอีกแล้วอ่ะคนสวย สนุกป่ะ
ดูสภาพ
ขอสัมภาษณ์เมียก่อนมาทริปแรกสนุกไหม
สนุกดี
แต่มันร้อนนะ
นิดนึง นิดนึง
เดี๋ยวหน้าหนาวเดี๋ยวพี่พามาซ่อมหน้าหนาวจะฟินกว่านี้นะ
ดูสภาพน้องด้วย หัวเปียกหมดเลย
ได้เหรอสมูทตี้ได้เหรอ
อันนี้เก้าหก เอาเป็นสั่งสมูทตี้เหรอเขาสั่งกีวีให้
ไม่เป็นไรให้ก็ได้
อันนี้เก้าห้า น้องมันสั่ง น้ำดื่มด้วยใช่ปะน้องมันเอาน้ำไปแล้วใช่ปะ
ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันจริงๆแล้วนะครับพักเสร็จแล้วไปยิงยาวกลับบ้าน โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วทริปนี้ก็แดดโคตรร้อน แล้วก็ทริปนี้เป็นทริปแรกของแฟนผมนะครับ หวังว่าคงจะมีโอกาสได้ไปด้วยกันอีกหลายๆทริปนะครับถ้าแฟนยังไม่เบื่อซะก่อน ฮิฮิฮิโอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวนึ่งปูให้ลูกกินก่อน ไว้ทริปหน้าเราไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ผมเห็นลิงมารอรับอยู่นะครับ อยู่บ้านต้องแต่งหล่ออย่างนี้เลยเหรอฮะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้เหนื่อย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 เจ๊เดี๋ยว เฮ้ยคนนี้ก็วิ่งด้วยเหรอ
ไปอีกไหม เมื่อกี้ก็บอกหนูอยากกลับบ้าน แค่รอบตรงนี้ พีทพีทเดี๋ยวรถมา
เป็นไงบ้างครับคุณแม่กับทริปแรก
ร้อนนิดหน่อย
ร้อนสนุกไหม
ดี โอเค
ทริปหน้าจะไปด้วยกันอีกไหมครับ
ไปดีคะ
โอเคครับจัดไป
หนูอยากไปด้วย
อะไรนะลูก
หนูอยากไปด้วย
อยากไปด้วยเหรอเรายังตัวเล็กอยู่เลย ใช่ จำแม่นไอ้หนู